ค่ะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ แม่ขมมีเมนูที่จะทำกินเล่นในวันหยุด ก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แต่คราวนี้จะทำเป็นข้าวเหนียวมะม่วง น้ำดอกอัญชันนะคะ ให้สีของข้าวเหนียวเป็นสีม่วงสวยๆเลย คืนนี้ก็เลยทำการเตรียมแช่ในส่วนของ ข้าวเหนียวและน้ำดอกอัญชันไว้ก่อนค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 8 ชั่วโมงก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะได้ทำการนึ่งกันเลยค่ะ ไปติดตามกันเลยนะคะ ทำไปพร้อมกันค่ะ ดูเลย เริ่มแรกนะคะ ก็จะทำการล้างข้าวสารนะคะ พอดีแม่ขมมีข้าวสารเก่าค่ะ เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูของเชียงรายนั่นแหละ เอามาจากบ้านแม่นานไปหน่อย ข้าวก็เลยมีสีเหลือง เพื่อให้ข้าวมีสีใสเวลาเราทำการนึ่งเสร็จนะคะ ให้ข้าวเงาสวยก็จะทำการล้างด้วยสารส้ม สักแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อให้ตัวเมล็ดข้าวลดความขุ่นลงค่ะ ไม่ต้องนวดแรงนะคะ แค่ถูผ่านสารส้มเฉยๆ เวลาเรา ทำเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาทำการล้างน้ำสารส้มออกอีกรอบค่ะ ค่อยๆทำไป วันนี้แม่ขมทำอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลกรัมนะคะ ข้าว วันนี้ก็ทำจนครบ ดูแล้วว่าครบทุกเม็ดเรียบร้อย เราก็หยุดแล้วก็ทำการล้างน้ำในส่วนของสารส้มทิ้งนะคะ เม็ดข้าวมันจะใสขึ้นค่ะ ถ้าเป็นข้าวใหม่ก็จะทำให้ดูดน้ำอัญชันที่เราจะใช้แช่ หรือว่าน้ำใบเตยนะคะ ที่เขาทำข้าวเหนียวสามสี ให้สีมันสดขึ้น เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าขั้นตอนการทำต่อไปคืออะไร นี่แม่ขมก็จะทำการล้างน้ำสารส้มออกก่อนนะคะ สัก 2-3 น้ำค่ะ หลังล้างข้าวสารเสร็จ เราก็มาทำต้มน้ำดอกอัญชัน เพื่อได้น้ำสีน้ำเงินมาจากดอกอัญชันนะคะ ใช้น้ำจำนวน 1 ลิตรค่ะ กับดอกอัญชันสดประมาณ 30 ดอก ถ้าเพื่อนๆไม่มีดอกอัญชันสดสามารถใช้ดอกอัญชันแห้งได้นะคะ ที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป แต่ถ้าบ้านไหนปลูกดอกอัญชันไว้ข้างรั้ว ก็เก็บมาใช้งานได้เลยค่ะ เป็นการนำสมุนไพรธรรมชาติมาประกอบอาหารนะคะ คุณสมบัติของดอกอัญชันมีมากมายเลยค่ะ พอได้น้ำดอกอัญชันมาเสร็จเราก็บีบน้ำมะนาวนะคะ ผสมไปในน้ำดอกอัญชันที่กำลังอุ่นๆจำนวน 10 ml ค่ะ หรือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะก็ได้เพื่อเปลี่ยนสีดอกอัญชันให้เป็นสีม่วงนะคะ แล้วเราก็จะนำมากรองเพื่อเอาเศษในส่วนของดอกอัญชันออก แล้วก็แบ่งข้าวเป็น2ส่วนค่ะ ถ้าบางบ้านจะทำเป็นน้ำใบเตยนะคะ ก็นำไปแช่ในส่วนของน้ำใบเตยอีกครึ่งนึง แต่วันนี้แม่ขมจะทำเป็นน้ำดอกอัญชันหมดเลยที่แบ่งเป็น2ส่วนเพราะว่ากะละมังที่บ้านเล็กค่ะ และแช่แบบนี้ไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงถ้ามีเวลานะคะ นี่แม่ขมเตรียมไว้ช่วงกลางคืนค่ะ เพราะว่าอยากให้ข้าวเหนียวนุ่มเวลาหุงนะคะ แม่ขมจะใช้วิธีการนึ่งข้าวโดยหม้อหุงข้าวก็เลยแช่ไว้ตอนกลางคืนค่ะ พอตอนเช้ามาเนี่ยค่ะแม่ขมก็จะมารินน้ำทิ้งแล้วก็ล้างน้ำออกประมาณสักน้ำ2น้ำนะคะ ก่อนที่จะไปใช้หม้อหุงข้าวหุงตามการหุงปกติค่ะ เพื่อเป็นการย่นระยะเวลา เพราะว่าจะใช้เวลาในช่วงระหว่างที่เราหุงข้าวไปทำอย่างอื่นเกี่ยวกับงานบ้านอยู่นะคะใส่น้ำสะอาดเข้าไปแค่ท่วมหลังฝ่ามือในหม้อหุงข้าว แล้วก็ใส่ไปในหม้อหุงข้าวกดในระบบของการนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ถ้าบ้านไหนที่มีหม้อหุงข้าวสำหรับนึ่งข้าว ก็ใช้แบบแม่ขมได้เลย แต่ถ้าว่าเป็นหม้อหุงข้าวธรรมดา เราก็อาจจะต้องกดย้ำๆซ้ำๆในการหุงประมาณรอบ2รอบนะคะ นี่แม่ขมก็นึ่งทิ้งไว้เลยค่ะ แล้วค่อยกลับมาดูตอนที่มันเสร็จเรียบร้อย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มากลับข้าวนะคะ ให้ไอความร้อนมันระเหยออกไปบ้าง เพื่อลดไม่ให้ข้าวแฉะค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พอหุงข้าวหรือนึ่งข้าวเสร็จเรียบร้อย ก็พักไว้ให้มันอุ่นก่อนนะคะ เราไปเตรียมในส่วนประกอบของน้ำกะทิก่อนเลยค่ะ ใช้น้ำกะทิอยู่ประมาณ 600 ml นะคะ น้ำตาลทรายขาว 270 ml แล้วก็เกลือป่น 1 ช้อนชาค่ะ ต้มในน้ำสะอาด 1 ลิตรค่ะ นี่แม่ขมก็จะคนๆๆให้ตัวน้ำตาลละลายนะคะ ผสมกับน้ำตาล น้ำกะทิและเกลือ คนให้เข้ากัน เราไม่ต้องให้มันแตกมันนะคะ ให้แค่มันปุดๆ แล้วก็ดูเช็คดูว่าน้ำตาลละลายดีหรือเปล่า ถ้าน้ำตาลละลายดีแล้ว เราก็ทำการปิดเตาเลยค่ะ แล้วก็คนต่อยกมาคนต่ออีกเล็กน้อยนะคะ นี่ปิดแล้วนะคะ คนๆๆอีกสักพักนึงค่ะ ให้น้ำตาลละลายดีแล้ว ในส่วนหลังจากนี้เราก็จะมีการเตรียมข้าวที่เราจะทำการมูนหรือว่าเอามาแช่กะทินะคะ แม่ขมแบ่งตัวข้าวสวยหรือว่าข้าวนึ่งที่เรานึ่งเสร็จเรียบร้อยออกมาประมาณ 600 กรัมนะคะ แต่พอดีพอผสมคนกับน้ำกะทิแล้วรู้สึกว่าน้ำกะทิแม่ขมจะค่อนข้างเยอะเกินไปค่ะ ก็เลยเพิ่มข้าวมาอีกประมาณ 200 กรัม สรุปแล้ววันนี้แม่ขมใช้ข้าวทำการมูนน้ำกะทิอยู่ประมาณ 800 กรัมต่อน้ำกะทิ 600 กรัมนะคะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันเสร็จเรียบร้อย เราก็จะทำการแรปปิดฝากระมังทิ้งไว้เลยนะคะ นี่แม่ขมก็เช่นเดิมค่ะ ทำแบบคนขี้เกียจเลย พอคนผสมเสร็จก็จะไปทำงานบ้านอย่างอื่นต่อแล้วค่ะ ปิดแรปไว้ ทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งเลยนะคะ กะประมาณว่าใกล้เที่ยงสามารถทานเป็นอาหารว่างได้เลยค่ะ เตรียมในส่วนของน้ำราดกระทิสด 150 ml เกลือป่น ครึ่งช้อนชาและแป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะนะคะ คนแป้งข้าวโพด น้ำกระทิและเกลือให้เข้ากันก่อน แล้วก็ตั้งไฟอ่อนนะคะ ในระหว่างนี้พยายามคนให้เข้ากันเรื่อยๆ อย่าหยุดมือนะคะ เพราะว่าแป้งอาจจะทำให้ไหม้แล้วก็จับตัวเป็นก้อนได้ค่ะ แต่ถ้าเราคนเรื่อยๆ มันจะทำให้ตัวเนื้อกะทิที่เป็นน้ำราดมีความข้นเนียนละเอียด แล้วก็กลมกล่อม ตัวเกลือ กะทิ แล้วก็แป้งจะแทรกตัวกันเป็นเนื้อเดียวกันเลย เวลาเราราด เราจะรู้สึกถึงรสชาติที่มีเอกลักษณ์ประจำตัวก็คือมีความเค็มมันนะคะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ จัดเตรียมเสิร์ฟพร้อมกับมะม่วงสุกนะคะ มะม่วงสุกตามฤดูกาลกับข้าวเหนียวมะม่วง และน้ำราดกะทิข้นๆ เค็มมันตัดกับรสหวานจัดของมะม่วง หอมหวานด้วยข้าวเหนียวมูน หวานพอดี ใส่ดอกอัญชันไปเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ ของกินง่ายๆ ทำได้ที่บ้านค่ะ ใช้วันดีๆ ร่วมกันกับคนในครอบครัวนะคะ ของว่างน่ารับประทานไหมคะ ทำตามกันได้เลยค่ะ ฝากติดตามช่องแม่ขมหวานชาแนลด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย